มูลเหตุแห่งการวิวาทบาดหมาง แย่งชิง มาจากความอยากที่ไม่รู้จักพอ สิ่งที่ชาวโลกต้องการเอามาให้เต็ม มีอยู่สองอย่าง คือ ลาภกับเกียรติ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสอยู่เสมอว่า สิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้แก่ ตัวเราคือเกียรติ กับ ของเราคือลาภ ในทางจิตวิทยา ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยา ได้แก่ ซิกมันด์ ฟรอยด์ ได้บัญญัติต้นเหตุแห่งพฤติกรรมของมนุษย์ว่า มาจากกามารมณ์ อันหมายถึงสิ่งที่เรียกว่าของเรา แต่แอดเลอร์ผู้เป็นศิษย์ของฟรอยด์แย้งว่ามาจากความต้องการเป็นคนสำคัญ อันนี้ได้แก่ สิ่งที่เรียกว่า ตัวเรา อาจารย์กับศิษย์มองเห็นคนละด้าน ความจริงถูกทั้งสองคน แต่ถูกคนละด้าน เมื่อเอามารวมกันแล้ว ก็เป็นความสมบูรณ์ตามหลักพุทธศาสนา ซึ่งบัญญัติความยึดถืออันเป็นต้นเหตุของพฤติกรรมทั้งมวลของมนุษย์ลงในสิ่งสองสิ่งคือ ตัวเราคืออัตตา กับ ของเราคืออัตตนียา เมื่อเกิดความต้องการขึ้นเพื่อแสวงหาให้ได้มา ในสิ่งสองประการ คือ ลาภของเรา กับเกียรติตัวเรา ชาวโลกผู้ไม่รู้ย่อมไปแสวงหาด้วยการเอาตามอำนาจของความอยากคือตัณหา เมื่อถูกผลักดันไปด้วยความอยาก จะทำให้เกิดความไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ ได้ก็เหมือนไม่ได้ เพราะได้แล้วไม่เอา จะไปเอาสิ่งที่ยังไม่ได้อยู่ร่ำไป ทำให้เหน็ดเหนื่อย กระหืดกระหอบอยู่ตลอดเวลา เมื่อตนเองไม่พอ ก็เป็นเหตุให้มีการแย่งชิงกับผู้อื่น นำมาซึ่ง การทะเลาะวิวาท บาดหมางกัน ถึงกับมีการฆ่าแกงกันในที่สุด จนกลายเป็นสงคราม มหาสงคราม ทั้งหมดนี้มาจากความอยาก ที่ไม่รู้จักพอ ตัวเดียว พุทธทาส ภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง สุญญตาธรรม นำมาเผยแพร่โดย เพจเฟซบุ๊ก พุทธธรรม พุทธทาสภิกขุ โดย ทอจุด สอจุด ปัญญา พุทธโธ